เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆครับ Nissan ซันนี่ปี สองพันสาม สวยเงาฉ่ำอย่างนี้ครับ ขายเพียง สามหมื่น บาทเท่านั้นเอง เจ้าของขายแค่ สามหมื่น บาทเท่านั้นครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ แอร์เย็นวิ่งทางไกลได้สบาย ความร้อน ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับ ดอกยางก็ยังเหลือๆใช้กันได้อีกยาว แม็กสวยๆ ราคามอไซค์ครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เล่มมีนะครับ เล่มมีพร้อมตัวบอดี้เดิมห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับ ตะเข็บคันหน้าเดิมๆ ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ราคาสุดคุ้มครับ ถ้าชอบฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ